เกินสิบปี
แล้วแล้วโฟมมันจะย่อยสลายไหมน้องผมไปไหน
โฟมไม่ย่อยสลายครับ แต่จะมีการเสื่อมสภาพหรือการหดตัวตามสภาพของโฟมไป ประมาณห้าปีจะเริ่มการหดตัวหนึ่งเซนสองเซนขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า อ๋อ
แล้วโฟมจะเปลี่ยนสภาพเป็นออกออกเป็นสีเหลืองกว่านี้ นี่อันนี้จะเป็นสีครีมก่อน พอนานเข้าโดนแดดหรืออะไรจะเป็นสีเหลือง
อ่า
แต่สีเหลืองเข้มอาจจะจะอยู่เฉพาะตรงหน้าโฟม แต่ข้างในก็จะเป็นสีนี้โครงสีนี้ไว้
เหมือนเดิม
ใช่ครับผม
แต่มันก็ยังดีมัน โป๊ะเนี่ยเป็นโป๊ะเหล็กข้างในเป็นกลวงโพรงอากาศถูกไหมแล้วก็ลอยน้ำอยู่ถูกไหมฮะสภาพเหล็กเพราะนั้น ใช้มาเนี่ยอย่างน้อยสิเป็นเหล็กมันต้องผุแน่นอนพอมันผุมันก็ที่เรามานะครับมันเอียงไปเยอะเลยแล้วน้ำมันก็ซึมเข้ามาเรื่อยๆมันก็ยังเอียงมาเรื่อยๆถ้าเด็กลงมาเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายแล้วถ้ามันเทลงไปจมลงไป นะตอนนี้จากการที่เรามาดูเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา วันนี้วันพฤหัสนะครับปรากฏว่าที่เราเร่งรัดทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยใช้กระบวนการนวัตกรรมใหม่เอาโฟมมาใช้ นะครับอัดลงไปให้บริษัททำเสร็จภายในสามวัน
ใช่ครับผม
นะครับตามที่รับปากกันไว้
ถูกต้องครับผม
แล้วก็ลงไปขัดข้างล่างล้างสนิมอย่างดีขัดขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วฉีดโฟมลงไป
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้โฟมอัดแน่นแล้ว
ครับ
ตอนนี้โป๊ะก็ลอยขึ้นมาในสภาพเดิมแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะท่านท่านรองนะตอนนี้เมื่อโป๊ะลอยสภาพเดิมเนี่ยสิ่งที่มันดีขึ้นคืออะไร นะผมคิดว่าหนึ่งมันคงทนแน่นอน ถูกไหมฮะอันนี้แต่เราไหนก็ยังขอ เอ ที เค มานะเพราะว่าเขาต้องการความมั่นใจไงแต่พอเด็กติดปุ๊บตรวจ เอ ที เค คนนี้เจอ positive ก็ต้องไปตรวจ เอ ที เค ให้ทั้งบ้านของเด็กคนนี้ด้วย เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ไปฉีดพ่นในบ้านที่กลุ่มเสี่ยงเอายาสมุนไพรให้ทานตอนนี้ ก็เมื่อนโยบายรัฐบาลออกแบบนี้เราก็ต้องเดินตาม นะครับแต่ในส่วนที่เราแก้ปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาต่อไป ให้ผู้ปกครองเขามั่นใจว่าลูกเข้ามาโรงเรียนแล้วไม่ติดไม่เอาเชื้อกลับไปติดที่บ้านผมก็บอกแล้วประชุมผู้ปกครองผมก็บอกว่าก็ผู้ปกครองเขาช่วยดูแล้วกันอย่าให้เด็กเอาเชื้อที่บ้านมาติดที่โรงเรียนกันแล้วกัน ผมก็บอกไปอย่างนี้นะครับ
นะคะต้องขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ไม่แน่ใจว่าเราเราดูจากสภาพการแล้วเนี่ยถ้าหนึ่งสัปดาห์เราใช้ไปเนี่ย เหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดมันอาจจะเกิดขึ้นมาได้คราวนี้ก็ได้ท่านได้ช่วยภายในสามวัน จนเสร็จณวันนี้เรารู้สึกภาคภูมิใจมากที่เรามีผู้นำที่แบบสุดยอดแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที แล้วก็เป็นที่รักของพวกเรา แต่ถ้าเป็น
ใช่ค่ะ เพราะว่าเด็กนักเรียนแล้วก็ผู้คนเห็นท่านทำงานแล้วดูแลที่ตลอดก็ปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็จะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ ก็อย่างนี้เนาะท่านท่านก็มีจิตใจเมตตาอยู่แล้ว ท่านทำงานด้วยจิตใจของผู้การเป็นผู้นำที่ดีอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านคงแบบนี้เรื่อยๆไป และเป็นที่รักและที่หวังของประชาชนชาวปทุมธานีต่อไป แต่เด็กๆอยากพบท่านอยู่นะคะเช้าๆตอนเช้าๆ
อ่าได้ ได้ว่างมาคุยนะ
ค่ะวันไหนมา